สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ตอนนี้7 โมงเช้าเราจะไปไหนกันคะ
Taipei
เรายังรออีกหนึ่งสมาชิกที่ จะมาทันไหม วันนี้ gate เราอยู่ตรงไหนนะ
Z1 ค่ะ เป็น terminal ใหม่ของสนามบินสุวรรณภูมิเพราะว่าต้องนั่งรถไฟไปอีกตึกหนึ่งที่ไม่ใช่ตึกนี้ ใครยังไม่เคยมาก็เผื่อเวลาด้วยนะจ๊ะ
ก็คือ ตอนเราอยู่ Satellite One ละค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวเรียงไม่มา เดี๋ยวเราจะไปที่ gate แล้วก็จะขึ้นเครื่องกันแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องแล้วนะคะ แล้วก็มาแล้วค่ะ รอดนะคะ รอดขึ้นเครื่องแล้วค่ะ พร้อมออกเดินทางแล้วนะคะ
พร้อมหลับแล้ว พร้อมกินแล้วก็พร้อมนอนแล้วจ้า
ถึงแล้วค่ะทุกคน รอตมนานเวอร์ เดียไม่เสียใจนะ lucky draw แถวยาวขนาดนี้ไม่เศร้านะคะ ตอนนี้ถึงที่พักแล้วนะคะทุกคนด้วยความทุลักทุเลเพราะว่าฝนตกนิดหน่อย เรามาด้วยกัน 4 คน แต่ว่าไม่มีใครนอนด้วยกันเลยนะคะ เอนอนคนเดียวตอนนี้อยู่โรงแรมแอร์ไลน์อินนะคะ อยู่ตรงซีเหมือนทางออกประตู 2-3 นะคะ เดี๋ยวจะเก็บของนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปเจอเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ จะ5 โมงเย็นแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลย คุณเนยเรากำลังจะไปไหนกันคะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ซีเหมือนติ๊กนะคะกำลังพาไปกิน หมี่อาจงค่ะ
ที่ พูดไว้ตั้งแต่กรุงเทพว่าจะกิน
ใช่ มันอร่อยมากมัน
ไป
feel เหมือนกระเพาะปลาเส้นหมี่
โอ้ยแต่ตอนนี้เปียกมาก ทุลักทุเลเวอร์
แล้วคนอื่นหนาวฉันร้อนอยู่คนเดียว ฉันงงมาก
ได้แล้วคนละถ้วยนะคะ รสชาติเป็นไงคะ เอายังไม่มีใครชิม ร้อน ร้อน มากับแก๊งเด็กกินโหดกันน่ากลัวมากอะ กินอาจงกันยังไม่ทันย่อยนะคะ จะไปกินโดนัทแล้วก็ชาบูต่อ
ย่อยแล้วเหอะ
ย่อยแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ย่อยหมดแล้วเหรอ อร่อยปะ
กินได้เรื่อยๆ
ตอนนี้กำลังประสบปัญหา หาร้านหม่าล่าไม่เจอนะคะ เดินวนไปวนมาหลายรอบแล้ว เออ อันนี้คือพุ่งมาที่อันนี้อย่างแรกเลยนะคะ น้องก็คือสนใจเบียร์อย่างแรก
แน่นอนค่ะ เราเป็นคนไทย
<laughs>
คนไทยที่แปลว่า ไม่เมาไม่นอน
นี่คือที่ที่เดียอยากมาใช่ไหม อุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีวันที่2ที่ Taipei นะคะ
ฝนตกเหมือนเดิมฝนตก
ฝนตกเหมือนเดิม ตอนนี้เรากำลังไปตลาดปลากันนะคะ
ใช่ไปกินอาหารปลา
ไปกินอะไรกิน
ไปกินอาหารที่เป็นประเภทปลา
เราไม่รู้เหมือนกันว่ามายังไงเพราะเราเดินตามเขา
รีวิว การเดินทางไม่ได้ค่ะ
ซึ่งคนนำทางเราเดินเร็วมาก
จริง
เดินเร็วมากจริง
นำทางเหมือนแบบเหมือนชีวิตนี้เรารู้ทางเหมือนเราอยู่ในประเทศไทย
เดินเร็วมากจริง
นะ
ถึงแล้วตลาดปลา กินปลาดิบดีกว่า
ที่ไข่หวาน
ของปรุงสุก
ไม่ใช่ มันคือไข่หวานนี่มันคือไข่หวานปลาไหลก็ว่าอยู่ทำไมราคาแรงนี่ไงไข่ตุ๋นปู
อ๋อ
โลเกะ แล้วก็แกงกะหรี่อุ๊ยอันนี้หมึกผัดน้ำดำบ้านเราหรือเปล่า
<laughs> ใช่เลย ได้มาเท่านี้เพราะว่าเรามากันช้าแล้ว
เรามาลองชิมอันนี้อะไรนะโอ้
ทูน่าจบ
นี่ชิ้นหนามาก
กินทูน่าเอ้ยแซลมอน
ปลาหมึกครับ อร่อย เรือจะมีเผ็ด
น่าเอ็นดูเขานะคะ เดินไงให้ล้มอ่ะน้อง น่าเอ็นดูเขานะคะ ตอนนี้เราอยู่วัดหลงซานแล้วนะคะ เราต้องทำอะไรคะวัดหลงซาน
ใช่ เขามามูเขาว่ากันว่ามามูกันเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักทุกเรื่องเลยเพราะว่าพี่เนยบอกว่ามีเทพเจ้าอยู่ ทุกองค์
ตรงไหนเด็ดตรงไหนดี
มี หลายองค์เลยแต่ว่าปกติที่มาอันนี้ส่วนตัว <laughs> ด้ายแดงอย่างเดียว <laughs> วนไปจนถึงด้ายแดง
โดนเนยแกงอ่ะเนยบอกว่าเดินจากวัดหลงซานนิดเดียว
นิดเดียวอะไร10 โล
นิดเดียวเหมือนสุวรรณภูมิกับปางทางสุขสมานเลยอ่ะ
จริง
เลยเหรอ
ไม่แล้วคนข้างหน้าก็คือเดินแบบไม่บอกจุดหมายอะไรกูเลย
เดินอย่างคาดหวัง ได้ถึงคิวแล้วดีใจอ่ะ
ว่าจะเอาข้าวสอง
ดีใจมากค่ะ
คือมันถ้วยแค่นั้นอะที่เรานั่งกินอยู่อะ
น่าไม่ได้ดีใจ
แล้วมันกระเป๋าก็เท่านั้นอะ
ร้านมิชลินตั้งแต่20 21 22 23
โอ้โห
พี่แต่ว่าเขาได้มิชลินของปีนี้ด้วยติดข้างล่างมองเห็นกินหมูเปล่าๆอ่ะนี่ว่าจืดไปนิดนึงแต่ว่ากินกับอย่างอื่น
อันนี้ก็ถือให้ค่ะ
เข้ากันมันในคำนึงอ่ะก็ต้องมีอย่างอื่นด้วย
หมูเค็มมาก
ลิ้นแต่ละคน
อันนี้อร่อย มันเป็นเผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม
เหมือนกันไหมคะสองอัน
มีผักดอง ไปกันต่อนะคะ สถานีวัดหลงซาน
ไปวันวันไปเลย
ถึง Taipei 101 ถึงใน <laughs> พูดไม่ถูก ถึง Taipei 101แล้วค่ะ
ได้ทำการซื้อของฝากเรียบร้อย
ใช่ เดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อนเพราะว่าแสงจะหมดแล้วจ้า แสงจะหมดแล้วจ้า ไปถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะ เดินพามาที่ไหนก็ไม่รู้มืดมากเลย <laughs> น้องสาวมานั่งทำอะไรตรงนี้คะ น้อง
นี่ค่ะ แต่ไทยเป็นหนึ่งจุดหนึ่งที่ชัดมาก มีอะไร Rice ball with
ข้างเป็นแซลมอนข้างใน ข้างนอกจะเป็นข้าวกรอบๆก้อนกับพัน
อุ้ยอุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะอยากกินอันนี้
น่ากินอ่ะ
chicken salad
มีป่ะ
จริงจังมากอ่ะในการสั่ง
เขาให้สั่งแค่รอบเดียวเราต้องทำให้เต็มที่
<laughs> ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์เนาะ ของกินมาแล้วค่ะ
กินได้ค่ะ
เลยไหม
อร่อยครับ
แต่นึกว่ามีชีส
อร่อย
เหมือนอารมณ์แบบไข่เจียวเจียวมาแล้วมาต้มใส่น้ำซุป มันเป็นซุปแบบดาชิอะเค็ม
แต่มันหอมมากเลย นี่ อาหารเต็มแล้ว
ๆอร่อยไหม
แสดงว่าอร่อยจริง
มันแบบหวานมันแบบไม่กินเผ็ดอะ
เมื่อกี้นะคะเราได้ทำการเข้าห้องอาบน้ำอาบท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเนื่องจากคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่ Taipei แล้ว พรุ่งนี้เราจะต้องนั่งเครื่องกลับตอน6 โมงเย็น เราก็เลยจะออกไป <laughs> ข้างนอกที่ซีเหมือนอีกรอบ เดี๋ยวเราออกไปเจอเดียกันนะคะ คนเยอะมาก 5 ทุ่มแล้วนะคะ เกือบเที่ยงคืนแล้ว
ยังมีแรงก็ต้องไปต่อ ไปกันต่อ
ไปกันต่อ จะกินตอนนี้นะ
ใช่เพราะเดี๋ยวกินไม่พอ
อันนี้คือสิ่งที่อยากกินเหรอ
อยากลองมานานแล้ว ก็ให้เหมือนกุนเชียงกุนเชียงที่ไม่หวานกุนเชียงรสชาติไม่หวาน
ไปเซเว่นที่เป็นน้องสล็อตกันเถอะ
ใช่
เมื่อวานเราไปเซเว่นซาริโอมาแล้วเดี๋ยวไปเซเว่นน้องสล็อตกันเถอะ
ซาริโอ
สวัสดี <laughs> วันที่3ค่ะ
เช้าวันที่3ที่เป็นเช้าวันสุดท้าย
ใช่เย็นนี้เราจะกลับกันแล้วเสียดายจังเลย
จริง
เราจะกินเสี่ยวหลงเปากันแล้ว
ใช่ มาแล้ว
เบิ้ล
Thank you นี่จิ๊กโชว์ค่ะที่ทุกคนคุ้นเคย นี่ซอสพริก แบบคนจีนกิน อันนี้คือเค็มๆแบบโชยุใส่น้ำมันงา
ใส่น้ำมันงา โอ้กินทั้งคำเลยเหรอ
ไม่รอแล้วพี่ อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆ
อ๋อจริง ตอนนี้ทุกอย่างมันเป็นธีมแบบฮาโลวีนอะ แต่จริงซอยนี้ถ่ายรูปสวยนะเดียสักหน่อยไหม
แต่จะไม่ได้รูป
ย่านนี้คือญี่ปุ่นเกาหลีมาก
จริงค่ะมันไม่ใช่ย่านที่แบบว่าพลุกพล่านเท่าไหร่แต่ว่าเพราะว่ารีวิวมามันมีแบรนด์เครื่องประดับ ในซอยนี้ด้วย
มีช้อปปิ้ง มี
ที่
คาเฟ
You are Living เขาก็รีวิวแบบเสื้อผ้าดี
่ พูดคำว่าน่ารักไปกี่คำแล้ว
โอ้น่ารักร้านรอบอ่ะมันน่ารัก อุ้ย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 
ตอนนี้เรากำลังประสบปัญหา <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงแต่ว่าร้านส่วนใหญ่ยังไม่เปิดเลยอะ
รีวิวนะคะใครจะมา
มาสายๆบ่ายๆใน Google บอก 11 โมงนะแต่ว่าไม่มีอะไรเปิดเลยอะ เรากำลังรอกินอะไรคะเดีย
Spicy noodle มันคือบะหมี่เนื้อแบบเผ็ดๆก๋วยเตี๋ยวอะไรแล้ว
ก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
บะหมี่เนื้อหม่าล่า กันใช่ไหม
เผ็ดนิดนึง อร่อยดี
ถ้ากลับมาไต้หวันเองก็บอกไว้เลยว่า ขอร้านนี้
น้ำจิ้มก็อร่อย
น้ำจิ้มอร่อยซุปอร่อยเส้นอร่อย ด
น้ำจิ้มี หมดนะหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
จริงๆแอบถามเพราะว่า do you have a delivery to Thailand ไหม
ขอแบบใส่ห่อค่ะ
ขอห่อ
ใส่ห่อกลับบ้าน เราจะกลับกันแล้วนะคะ
เป็นการกลับและใช้ชีวิตที่เหนื่อยมาก3วันเนี่ย
เหนื่อยมาก
เหมือนแบบได้พักผ่อนทางใจทางการหายใจแต่ว่าตีนไม่ได้พัก
เยี่ยมจริงๆมาถึงเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเราเลยไม่หลงเยี่ยมมาก ทุกคนค่ะเรากำลังจะกลับแล้วค่ะ3 วันของเรา
จะกลับบ้านแล้ว ดีนะพรุ่งนี้หยุดอีกหนึ่งวันค่ะแต่มีบางคนที่
ทำได้
ต้องไปทำงานแล้ว
ไม่ได้หยุดไม่ได้ทำงาน
วันนี้ไฟดีเลย20นาทีก็บายานเด้อเพราะว่าพรุ่งนี้หยุด
โอ้ย 3 วันของเราหมดไปอย่างรวดเร็วมากเฮ้ยเศร้ามาก
ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะไปไหนเราติดตามนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บาย
ไม่มีคนไม่สนใจ สิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่ทุกทริป ซื้อใหม่
อยากเข้าเลยอ่ะแต่ว่าหมูหิว
ไป